ตีย่อเบิงสวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อ กินย่างหนู หนูนานะคะ จ่มว่าอยากตี๋เล็กก็จัดให้ตามคำขอนะคะ ไปซื้อนำเถ้าแก่รถเกี่ยวมา
จัดให้จ้า จัดให้
ไปซื้อมาในราคาสี่ร้อยบาท ไปเอาฮอดเรือนเพิ่นเลยพี่น้อง แต่ว่าอันนี้เอามา มาย่างแค่สามตัว ตัวใหญ่บ่ได้ย่างนะคะ รีวิวหีบนะคะ <laughs> หีบ แต่ราคาหีบนี่ก็หรูหราหมาเห่าแล้วพี่น้องหีบ
สี่ร้อยครับ
หีบ หีบ หีบจักบาทหีบ
สี่ร้อยห้าสิบบ่ถ้าจำบ่ผิด
หีบสแตนเลสนะคะ แม่นบ่
แม่น
หีบสแตนเลสที่วุ้นเคยรีวิวเคยถ่ายไปแต่ถ้าไผเคยได้เบิ่งก็สิเห็น สิรู้นะ ว่าหีบสแตนเลสมันดีเดะพี่น้อง มันบ่คือเราใช้หีบอันนั้นเนาะ มันเป็นเหล็กเนาะ
อย่าให้บ่ต้องมองที่ราคา ให้มองที่สุขภาพของเรา
มันแพง มันแพง แต่ก่อนวุ้นก็บ่ บ่ บ่เปิดใจใช้เดะ แต่เรามาใช้แล้วเราเห็นเวลาเราย่างอะ นำเหล็กหีบเรานั่นน่ะ มันเป็นขี้สนิมเกาะแหม มันอันตรายพี่น้อง ใช้ได้โดน คนตายหนีจากหีบ
อืม
<laughs> แม่นบ่
แม่น
สี่ร้อยห้าสิบ พี่น้อง ย่างหนูร้อนร้อนสมใจอยาก หนูหยังเกาะ
หนูพุก
หนูพุกว่าซั้นว่า เถ้าแก่เลาไปแอ่วได้ เลาไปใส่นาได้ คิดอยากพอดี
เสี่ยอ้วนเลาว่าเลาไปนั่งจั่งซี้ล่ะ
ตี๋เล็ก เฮ็ดจั่งใด เออ บอกวิธีการหาแหน่
เคาะตอกว่าซั่นว่า
อ๋อได้เห็นใน TikTok อ่ะเขา
เคาะตอก
อีหลีแหน่
เขาเขาอืม
เพิ่นเคาะแล้วบัดนี้มันเป็นจั่งใด
หนูก็แล่นมาเลย
เนาะ
แล่นมาเลยเลาก็เว้านำมันเลาก็เคาะไป มึงแล่นมาหยังเลาว่าจั่งซี้
เออ
ข้อยอายุขัยข้อยมีเท่านี้ อายุขัยข้อยมีเท่านี้ล่ะ
<laughs>
อ่า เห็นว่าเจ้าอยาก เจ้าอึดหลับอึดนอน เจ้ามาหาข้อยแม่นบ่
เออ
เอาข้อยไปซะ
เออ
เออ เลาก็โอเค เสี่ยอ้วนเลาก็โอเค เก็บตอกได้แล้วก็ชักอุปกรณ์มา ปัง
แต่
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ได้เห็นในได้เห็นใน TikTok อ่ะ
อันนี้ก็บรรยากาศยาม แลงนะคะ พาพี่น้องมากินย่างหนู เบิ่งติล่ะ สมใจอยากอีหลีเดะ อันนี้ก็สิเป็นอุปกรณ์ในการ ในการย่างหนู <laughs> วิธีทำการเฮ็ดมันก็สิยากโดนแหน่จักหน่อย แต่ว่ามันสมการรอคอยก็คือ ความอยากเนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ
เอียงหีบให้มันสุกทั่วถึง
เด้ มีน้ำเก๊กฮวยเสริมตลอดการย่างนะคะ <laughs> น้ำเก๊กฮวย ย่างหนูแซ่บแซ่บมากินนำกันเด้อจ้า ย่างหนูนาแซ่บแซ่บจ้า ตีบ่แม่นไหม้แล้วบ่
บ่
ติ แผนกย่างหนู ว้าว สุกแล้วจ้า อันนี้แจ่วลูกชายเฮ็ด มันเผ็ดวุ้นกินบ่ได้นะคะ วุ้นก็เลยเฮ็ดแจ่วนี้ ว้าว สุกแล้วเรียบร้อยจ้า
เสี่ยอั๋น เสี่ยอั๋น
มาพี่น้องกินข้าวบัดนี้ เอาแจ่วไผแจ่วมัน
ว่าเจ้าไผเจ้ามัน
พ่อซิมเบิ่งอันนี้เจ้าอันใดอันใดแซ่บ
ก็มันเผ็ดนี่น้องแน็กมันเฮ็ดเผ็ด
บ่แม่อย่าเพิ่งบอกในของแน็ก
ตัวใดเผ็ด
อันไหนของแน็ก
เอาซิมก่อน ซิมแล้วจั่งสิให้เดาว่าของไผ
เพราะว่าอันไหนของแน็ก
อันใดของแน็ก
อันนี้
อันนี้มันแซ่บพ่อ
<laughs>
นี่ของวุ้นนี่ของแน็ก
เด้เฮ้ย เฮ้ย
เจ้าห้องให้น้ำตาสวัส
ข้าวเหนียวก็กินได้
เอาซ้อนนี่ยังขึ้นมาหลายแต่
จักแล้ว ข้าวเหนียวก็กินได้ มาพี่น้องกินข้าวกับย่างหนูแซ่
เอา คืน
บ
อืม
สีตัวน้อยให้สีตัวใหญ่
ๆเลยก็สีกเลย
สีตัวใหญ่นี่ละมันมันดี
อืม อืม
อืม เบิ่งว่ามันเยิ้มเลย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ในเห็น TikTok เขาสั่นอยังเงี้ยเก๊กเก๊กหนูก็มาไต่ขาให้เขาอ่ะ
อื
อืมเอาไป
ม ไปพี่น้องกินข้าวก่อนค่ะจะถ่ายคลิปเขาสิกินเบิดนี่จาก
อืมเอาไป
โอ้ ของลูกชาย พ่อกินอะไรกินหัวเหรอ
กินขาหนามัน ขาหนา
โอ้ พ่อผู้เสียสละกินขาหน้า ไปพี่น้อง มันดีเนาะ
อืม
สมใจอยาก ไปแล้วพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ